เรื่องของการฟื้นฟูก็มีความชัดเจนมากขึ้นซึ่งทางภาครัฐและเอกชนยังคงเดินหน้ากันต่อมีเครื่องจักรกลหนักจาก3เหล่าทัพส่วนกำลังพลของทหารมีการเพิ่มจำนวนขึ้นจากเดิมก็คือ280นายเนี่ยเพิ่มอีก300นายตอนนี้สามารถแบ่งทีมออกเคลียร์ถนนที่มีปัญหาพร้อมกันทั้ง24สายเคลียร์ได้แล้ว18สายทางนะคะส่วนการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนตอนนี้ก็มีการแบ่งกำลังกันเป็น45ทีมกระจายไปค่ะเข้าชุมชนต่างๆเป้าหมายก็คือการฟื้นฟูจะทำให้เสร็จเนี่ยก่อนสิ้นปีนะคะ ขณะเดียวกันทางด้านของพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีผู้บัญชาการทหารสูงสุดท่านบอกว่าจากการสำรวจพบว่ามีกลุ่มผู้เปราะบางไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้ ในการเอาดินโคลนออกจากบ้านเนี่ยมีอยู่ประมาณ140หลังคาเรือนได้เดี๋ยวกำลังพลและจิตอาสาจะเข้าไปดำเนินการส่วนนี้ก่อนเลยตอนนี้กำลังพลสามารถช่วยนำโคลนออกจากบ้านประชาชนกลุ่มเปราะบางได้วันละ20กว่าหลังก็น่าจะไม่เพียงพอกับความต้องการของพี่น้องประชาชนอยู่นะคะ
เท่าที่ผมประเมินเนี่ยก็คือพื้นที่ที่มีโคลนท่วมสูงเนี่ยมันมีความจำเป็นต้องปรับจากเครื่องมือใหญ่มาสู่เป็นเครื่องมือที่เล็กลงนะครับซึ่งเครื่องมือเล็กลงเนี่ยบางที่มันก็ไม่ได้อยู่ในภาคเหนือเนี่ยเราก็ต้องกระจายมาจากส่วนกลางด้วยสองก็คือหา partner ครับคือเช่นภาคเอกชน หรือผู้มีจิตอาสาเนี่ยถ้าได้กรุณาได้คือเอาเครื่องมือเล็กมาช่วยเรานะครับส่วนถ้าเข้าพื้นที่อย่างเมื่อกี้ด้านหลังเนี่ยอย่างในตรอกซอกซอยเนี่ยมันยังจำเป็นต้องใช้กำลังพลทหารอยู่ก็มาประเมินว่าวันหนึ่งมันควรจะใช้สักเท่าไหร่